ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับที่กำลังรับชมช่อง PS TV นะครับ คลิปนี้นะครับผมกับสิพามาเฮ็ดอ่าของเล่นเหมือนเดิมนะครับ คือเก่านะครับ เฮ็ดอ่ากังหันนะครับ จากนี่ครับ ลูกยางหรือหมากยางนี่นะครับ นะ ก็คิดได้เนาะว่า ตอนน้อยๆก็เคยเล่นอยู่นะครับ เคยเฮ็ดเล่นนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็เลยสิเอามาเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ ว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะนะครับ วิธีการนะครับก็คือ เจาะนะครับ เจาะรูเนาะให้มันเป็นสามรูครับ สามรู นะครับหนึ่งสองสามนี่ครับ ข้างหลังอยากให้เจาะตรงนี้นะครับเพราะตรงนี้มันบางคันมาเจาะตรงนี้นี่ คือมันหนานะครับมันเจาะยากครับเอาหยังเจาะนะครับ บางคนอาจสิเอาสว่านดอกน้อยๆนะครับ เจาะนะครับคันบ่มีสว่านก็ตำปูนะครับ ตำปูลนไฟให้มันร้อนแหน่แล้วก็เอามาซี่นะครับ มันก็สิได้แบบนี้เนาะนี่ครับ นี่ เจาะแล้วก็สิได้ประมาณนี้ครับสามรูครับอืม นี่ครับสามรู พอเจาะแล้วนะครับ มันสิมี ไอ้ไส้ข้างในนะครับเขาเอิ้นแบบไส้ข้างในมันเนาะนะครับ ให้เคลียร์ออกนะครับไส้ข้างในเป็นแบบไรเดี๋ยวผมจะทุบให้เบิ่งนะครับ อ่ะครับนี่ครับนี่คือไส้ข้างในมันเนาะเอาออกให้มันเบิดครับนี่ นี่ครับ ก็คือ ทางออกเรื่อยๆนะครับนี่ครับพยายามทางออกมานะครับ ทางออกมาเวลาครับนี่นะครับ เอาใส่ให้มันออกมาให้หมดนะครับให้ให้มันเหลือแต่ตัวนี้นี่ครับนี่ ครับให้มันเหลือแต่แบบนี้เนาะนี่ ครับ ให้มันเหลือแต่แบบนี้เนาะนะครับ ใส่แบบนี้เนาะนะครับพอหมดแล้วนะครับมันก็ ก็หาไม้มาหนึ่งครับ อันนี้เป็นไม้ลูกชิ้นเนาะนะครับ แล้วก็ใบพัดมาครับ จะเป็นไม้ไอติมหรือไม้หยังก็ได้นะครับ ขอแค่ให้มันหนักๆแน่นะครับ อันนี้ก็เป็นไม้ไผ่นะครับ เจาะรูตรงกลางนะครับ นะครับ เจาะรูตรงกลางนะครับ แล้วก็ เอามาใส่เลยนะครับ ต้อง เฮ็ดมันแน่นๆนะครับ ตรงนี้นะครับ คันมันบ่แน่นก็ให้หาหยังมาแบบ มาลองนะครับ เฮ็ดเฮ็ดให้มันแน่นนะครับ ตรงนี้ ครับหลังจากที่ใส่แล้วก็ได้ประมาณนี้นะครับนี่ครับ ตรงนี้นะครับเฮ็ดให้มันแน่นนะครับนี่ครับเนาะนะครับ เพราะมันมีผลต่ออ่าเวลาเราดึงนะครับคันตัวนี้มันหลวมมันก็สิบ่หมุนนะครับนี่ครับอันนี้ก็ถือว่าหลวมอยู่นะครับนี่ครับ แต่ก็พอได้นะครับอย่าให้มันหลวมหลายนะครับนี่ครับ นะครับ ต่อมาก็ เสือกมานะครับนี่ครับเสือก ก็บ่ต้องเอายาวนะครับกับ ปานใดนะครับ แต่ก็บ่ต้องสั้นมากนะครับนี่ครับก็พอดีนะครับ ประมาณคืบกว่าๆนี่นะครับนี่ครับ งั้นก็เอามามัดใส่เลยนะครับ เวลามัดนะครับก็มัดให้มันแน่นๆเลยนะครับ เนาะ นะครับโอเคครับก็มัดแล้วแล้วเนาะแล้วก็เอาหมากยางของเข้ามาเลยนะครับนี่ครับ หมากยางมานะครับแล้วก็มาสอดนะครับสอดทึ่งๆนะครับ ลงเข้าหาหูครับนี่ครับ คันไผ่ตรงนี้แบบมันแตกมันสอดยากครับเก่าไฟร่นจักหน่อยนะครับ ก็รูปให้มันเป็นแหลมๆมันติดกันนะครับมันก็สิง่ายนะครับ แล้วก็เอาไม้กระเสียบตามลงไปเลยนะครับเสียบมันสอดทางนี้นะครับนี่ครับอืมนะครับ แล้วก็ ดึงลงมาครับ นี่ครับ ได้แล้วครับผม วิธีเฮ็ดกับหมุนครับนี่ครับค่อยหมุนเข้าไปครับ ครับหมุนเข้าไปแล้วก็ดึงครับ นี่ครับเห็นไหมครับ อ่า นี่ครับสามารถเอาไปเฮ็ดให้ลูกให้หลานเล่นได้นะครับผม นี่ครับ คันไผมันบ่หมุนก็ลองเบิ่งตัวนี้นะครับคันตัวนี้มันหลวมเนาะนะครับ ใบพัดก็ต้องเอาใบพัด น้ำหนักมีน้ำหนักเนี่ยนะครับเพื่อถ่วงนะครับ เพื่อถ่วงน้ำหนักเนาะนะครับ นี่ครับ บางคนว่าบ่มีลูกยางเอาอื่นได้บ่ได้นะครับผม แต่ว่าผมก็บ่ทันได้ลองเนาะผมลองแต่หมากยางลูกยางนี่นะครับ นี่ครับ ก็โอเคครับก็ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ ก็เอาไปเฮ็ดกันได้นะครับให้ลูกให้หลานเล่นเนาะนะครับ ประดิษฐ์ให้เขาเล่นนะครับ ก็ขอขอบคุณครับที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้นำนะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม